คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะต้องบอกเลยว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะดีดวงชะตาของคุณจะยิ่งใหญ่โอ้ คุณจะมีคนรักใคร่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่คือต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคุณในช่วงเวลา สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้จะเป็นดวงชะตาที่ผู้รักผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเอ็นดูอยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเออนะ หากเป็นเรื่องของการงานสอบแข่งขันมีโอกาสว่าคุณได้แน่ๆถ้าสถานะนะทำงานอยู่แล้วก็ต้องบอกเลยผู้หลักผู้ใหญ่จะรักใคร่เมตตาเอ็นดูนะทำดีจะมีคนเห็นคุณผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นความรู้ความสามารถศักยภาพของคุณนะมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือถ้าเกิดว่าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยลูกค้าลูกหาเยอะค่ะนะลูกค้าลูกหาจะรักมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสสำคัญนะมีลูกค้ารายใหญ่นะที่จะเข้ามาทำธุรกิจร่วมด้วยนะหรือว่ามาซื้อมาหากับคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันการเงินการทองไม่ต้องห่วงเลยนะไม่ติดขัดเพราะจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ตลอดเวลาหากเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็แค่ระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารต่อกันพูดดีสื่อสารดีนะความรักจะดีจะสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างดีนะเพราะนั้นแล้วช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคุณเป็นดวงชะตาที่ยิ่งใหญ่สุขกายสบายใจมีโอกาสว่าชีวิตจะได้ได้รับความช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่จากผู้คนรอบตัวเออนะ ใครและก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ